ก็จะมีโรคบางโรคที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับ โรคนั้นนะครับ เรียกว่า dermoid cyst ครับ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว dermoid cyst เนี่ยมันคือโรคถุงน้ำรังไข่ชนิดหนึ่งนะครับ เกิดขึ้นกับสุภาพสตรีเนาะ ปกติแล้วเวลาคนเราเกิดมาน่ะเราทุกคนก็จะมีเซลล์ต้นกำเนิดใช่ไหมครับ เซลล์นี้พัฒนาไปเป็นกระดูก เซลล์นี้พัฒนาไปเป็นสมอง เซลล์นี้พัฒนาไปเป็นเส้นผม แต่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นถุงน้ำรังไข่ชนิด dermoid cyst เนี่ยเซลล์ต้นกำเนิดของเขาอ่ะมันจะไปอยู่ในรังไข่ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเซลล์ที่เป็นต้นกำเนิดที่อยู่ในรังไข่ของเขาอ่ะก็ยังพัฒนาต่อบางอันพัฒนาไปเป็นฟัน บางเซลล์พัฒนาไปเป็นผม บางเซลล์พัฒนาไปเป็นชิ้นกระดูก เพราะฉะนั้นภายในรังไข่ถุงน้ำรังไข่เนี่ยก็จะมีอวัยวะต่างๆกันเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ในนั้น ปกติแล้วโรคถุงน้ำรังไข่แบบ dermoid cyst เนี่ยไม่ค่อยมีอาการอะไร สุภาพสตรีบางคนเป็นจนกระทั่งเสียชีวิตไปไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นก็มี แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยนะครับถุงน้ำอาจจะมีการแตก หรืออาจจะเป็นถุงน้ำมีการบิดก็เลยทำให้เกิดการปวดท้องขึ้น